โบนัสความเสียหายตามเปอร์เซ็นต์เลือดของไอเทม Fafnir Talon แรงขึ้นครับ โบนัสความเสียหายของไอเทมใหม่ The Morning Star แรงขึ้นครับ ความแรงของการเกิด critical อันนี้ก็แรงขึ้นครับ เอฟเฟกต์สายฟ้าช็อตของดาบสายฟ้า Witchblade แรงขึ้นครับ ความเสียหายเวทจากการเผาของไอเทม Mantle of Ra และขวานฟาร์ม Leviathan ก็แรงขึ้นครับ ความเสียหายต่อเนื่องจากไอเทม Buried Agony แรงขึ้นครับ โบนัสความเสียหายจริงของ buff แดงแรงขึ้นครับ โบนัสความเสียหายจริงต่อป้อมของ buff Dark Slayer ก็แรงขึ้นครับ buff สายฟ้าฟาดของมังกรใหญ่แรงขึ้นครับ ความเสียหายจริงจากสกิล Challenger Execute อันนี้ก็แรงขึ้นครับ วันนี้ขอนำเสนอไอเทมในตำนานไอเทมที่เข้าสู่ผลโหวตมาแล้ว ห้า ครั้ง แต่ไม่เคยถูกรับเลือกให้ทำสักครั้งเลย
พูดแล้วก็
ไอเทมที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดของเกม ROV และเป็นไอเทมที่ทำมาจากฟันอันแหลมคมของหมาป่าบุตรของเทพเจ้าโลกิ
โห
ขอต้อนรับไอเทมดาบแดงในตำนาน Fenrirtooth
มาสักที
ทำไม Fenrirtooth จึงเป็นอันดับหนึ่งด้านการสร้างความเสียหาย ทำไม Fenrirtooth จึงถูกขนานนามว่าเป็นไอเทมที่สามารถ combo ได้เกือบทุกอย่างของเกม ROV และสุดท้ายพบกับฮีโร่สองตัวที่ถูกแนะนำให้ออก Fenrirtooth ตั้งแต่ช่วงต้นเกม
เฮ้ยตัวไหนอะ
ก่อนอื่นผมขอเริ่มจากคุณสมบัติของ Fenrirtooth จำง่ายๆเลยครับ บวกพลังโจมตี สองร้อย หน่วย และหากพลังชีวิตของเป้าหมายต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะสร้างความเสียหายแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
จัดหนักๆเลยลูกเกชา
โอ้ไปครับ เดี๋ยวผมจะเทียบความแรงกับไอเทมอื่นให้ดูครับ ก่อนจะเริ่ม ผมตั้งค่าเปรียบเทียบโดยให้ Fenrirtooth จะสร้างความเสียหาย ห้าร้อยยี่สิบหก หน่วยครับ ขอเริ่มจากแรงกว่า Spear of Longinus สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ครับ เบากว่า Fafnir Talon ห้าสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ แรงกว่า Cleft Santi หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แรงกว่า The Bee สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ เบากว่า Omni Arm สี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ แรงกว่า Slick Stick ยี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ครับ เบากว่า Witchblade สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ครับ แรงกว่า Ifrit Claw ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ครับ เบากว่า Broken Spear เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แรงกว่า Uriel Band สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ แรงกว่า Curse of Death สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แรงกว่า Death Sickle สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ครับ แรงกว่า Bow of Slaughter สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ครับ และเบากว่าไอเทมใหม่ The Morning Star สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ โดยสรุปว่าจะสร้างความเสียหายแรงกว่า เก้า ไอเทมจากทั้งหมด สิบห้า ไอเทมครับ แต่ถ้าหากศัตรูมีพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่งผลให้สกิลติดตัวของ Fenrirtooth ทำงาน โดยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นจาก ห้าร้อยยี่สิบหก หน่วย เป็น หกร้อยแปดสิบสอง หน่วยครับ ส่งผลให้สร้างความเสียหายมากกว่า สิบสาม ไอเทมจาก สิบห้า ไอเทมครับ แพ้ Omni Arm และ Talon ครับ หมายเหตุ การคำนวณเปรียบเทียบไอเทมถูกออกแบบให้คิดจากความเสียหายที่เกิดขึ้นเท่านั้น ซึ่งจะมีอีกหลายปัจจัยรบกวนที่ส่งผลต่อความเสียหายโดยรวม ได้แก่การเกิด critical เปอร์เซ็นต์การคูณของสกิล ความเร็วในการโจมตี โบนัสความเสียหายพิเศษ และจำนวนเกราะของศัตรูครับ นอกจากนี้แต่ละไอเทมมีความโดดเด่นที่แตกต่างกัน ซึ่งทำให้ไม่สามารถสรุปได้โดยตรงว่าไอเทม Fenrirtooth สามารถนำมาทดแทน หรือใช้แล้วแรงกว่าได้หรือไม่ครับ
อันนี้แรงแล้วเหรอก็ไม่เท่าไหร่นี่
โอ้โหใจเย็นๆครับ ความน่ากลัวของ Fenrirtooth ไม่ได้อยู่ที่บวกพลังโจมตี สองร้อย ก่อนจะไปรับชมต่อ ช่วยกดติดตามและสั่นกระดิ่ง
สำหรับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับ
เนื่องจากช่องเก่า หกหมื่น กว่า sub พบปัญหาด้านการสื่อสารเกี่ยวกับ YouTube ดังนั้นช่วยกดติดตามและสั่นกระดิ่งใหม่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อยู่กับผมไปนานนะครับ หน่วยนะครับ
ฮะแล้วมันคืออะไรเหรอ
ไม่ต้องรีบร้อนครับ หัวข้อถัดไปจะเป็นตัวเฉลยทั้งหมดเองครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้เล่นตัวนะ
งั้นผมขอไปต่อคำถามที่สอง
ทำไม Fenrirtooth จึงถูกขนานนามว่าเป็นไอเทมที่ combo ได้กับทุกอย่างของเกม ROV
โอ้อันนั้นบทผมครับ
โกโต้
กองไว้ตรงนั้นครับ
โอ้ยเจ็บ
เพื่อนๆทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าหากเป้าหมายมีพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป้าหมายจะได้รับทุกความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ขอย้ำนะครับทุกความเสียหายครับ
เฮ้ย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 อย่าบอกนะ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นโบนัสความเสียหายตามเปอร์เซ็นต์เลือดของไอเทม Fafnir Talon แรงขึ้นครับ โบนัสความเสียหายของไอเทมใหม่ The Morning Star แรงขึ้นครับ ความแรงของการเกิด critical อันนี้ก็แรงขึ้นครับ เอฟเฟกต์สายฟ้าช็อตของดาบสายฟ้า Witchblade แรงขึ้นครับ ความเสียหายเวทจากการเผาของไอเทม Mantle of Ra และขวานฟาร์มเลวิทานก็แรงขึ้นครับ ความเสียหายต่อเนื่องจากไอเทม Buried Agony แรงขึ้นครับ โบนัสความเสียหายจริงของ buff แดงแรงขึ้นครับ โบนัสความเสียหายจริงต่อป้อมของ buff Dark Slayer ก็แรงขึ้นครับ buff สายฟ้าฟาดของมังกรใหญ่แรงขึ้นครับ ความเสียหายจริงจากสกิล Challenger Execute อันนี้ก็แรงขึ้นครับ
เฮ้ยจริงดิ
ความเสียหายเวทเพิ่มเติมจากไอเทมธนูฟาร์ม Firestorm Bow แรงขึ้นครับ ความเสียหายจริงจากสกิล Challenger Farm Frostbite แรงขึ้นครับ ความเสียหายจริงจากกระสุนเวทของไอเทม Roam Eradicate
แรงขึ้นครับ
โอ้โบนัสเสริมพลังจากไอเทมไม่ว่าจะเป็น Omni Arm แรงขึ้นครับ Apocalypse แรงขึ้นครับ Frost อันนี้ก็แรงขึ้นครับ Logic Curse อันนี้ก็แรงขึ้นด้วยครับ และขอสรุปว่าความเสียหายทุกการโจมตีของฮีโร่ทุกสกิลทุกรูปแบบความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นกายภาพเวทหรือแม้แต่ความเสียหายจริงที่เกิดจากผู้เล่นที่ถือครองไอเทม Fenrirtooth ก็จะแรงขึ้นหมดครับ
กระจ่างแล้วเป็นเลียโหดจริง
มาคลายเครียดกันหน่อยไหมครับ ผมมีเกมเบาๆสมองให้มาลองเล่นกันครับ
มาเข้ามา
อ่ะฝั่งซ้ายผมให้เป็นไอเทมทั้งหมด ห้า ชิ้นนี้ครับ และฝั่งขวาเป็นฮีโร่ ห้า ตัวนี้ครับ ให้เพื่อนๆจับคู่ฮีโร่กับไอเทมที่เข้ากันมากที่สุดครับ
Easy ครับมันนะ
โอ้โห จะคอยดูเลยครับ ขอเริ่มจาก Ifrit Call คาเฟนี่ครับ
อ่ะถูกแล้วหนึ่ง
ข้อแรกมันชิวๆอยู่แล้วครับ ขอไปต่อไอเทม Omni Arm ครับ ไวโอเลตครับ
นี่ก็ถูกนะ
เก่งครับ ไปต่อดาบสายฟ้าบิสเบดซิลิก้าครับ
ถูกจนเบื่อ
อือหือไปต่อ Spear of Longinus ครับ ลูบูครับ และสุดท้าย Fenrirtooth คู่กับเอลสูครับ
ก็ถูกหมดนะครับ
อัปปบมือให้ และสำหรับเหตุผลที่แนะนำให้เอลซูออก Fenrirtooth ตั้งแต่ช่วงต้นเกม คือ หนึ่ง เพื่อ combo กับไอเทมมูรามาสะครับ
ฮะยังไงอะ
คือมูรามาสะจะมอบเจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมครับ
อ่ะถูกจ้า
และสกิลติดตัวจากสกิลหนึ่งของเอลซูเมื่ออยู่กับที่จะได้รับ buff เจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์รวมเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือความเสียหายกายภาพเทียบเท่ากับความเสียหายจริงได้เลยครับ
โอ้โห
ดังนั้นการออก Fenrirtooth ที่มอบพลังโจมตี สองร้อย หน่วย จะช่วยรีด damage ให้สูงที่สุดได้เลยครับ สอง เป้าหมายการเล็งซูมอันดับหนึ่งของเอลซูคือฮีโร่ที่ใกล้ตายถูกต้องนะครับ
ขอบอกฉันอย่างนั้น
โดนฮีโร่จังๆเลยแหละครับ
โลจี
โอ้ขอไปต่อนะครับ โดยฮีโร่ที่ใกล้ตายจะมีพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ส่งผลให้สกิลติดตัวของ Fenrirtooth ทำงาน จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์บอกเลยครับว่าแค่มี สอง ไอเทมนี้ก็ god แล้วครับหมายเหตุถ้าเจอ fighter หรือแทงเยอะ แนะนำให้ออกไอเทม Fafnir Talon ก่อน Fenrirtooth ครับ เนื่องจากจะตอดฮีโร่ที่มีพลังชีวิตสูงได้ค่อนข้างดีกว่าครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าการออก Fenrirtooth เหมาะกับสถานการณ์ไหน หรือเหมาะกับ combo แบบไหน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิด คอมเมนต์แบบอิสระได้เลยนะครับสำหรับวิธีการคำนวณความเสียหาย เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าที่เพิ่มความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์นั้นถูกคำนวณเพิ่มจากตอนไหน จะเป็นตอนก่อนเข้าสูตรคูณสกิลหรือเปล่าครับ หรือจะเป็นตอนก่อนหักลบเปอร์เซ็นต์เกราะหรือเปล่าครับ หรือค่อยบวกเพิ่มตอนหลังสุดเลยหรือเปล่าครับ
โอ้ยยิ่งพูดแล้วยิ่งงง
มาเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูครับ ขอเริ่มจากให้เวลเลตใส่ Fenrirtooth ซึ่งมีพลังโจมตีรวม หกร้อยสิบเอ็ด หน่วย โจมตีไปที่วีราที่มีกรอบป้องกัน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด หน่วยนำไปเทียบกราฟลดความเสียหาย เท่ากับลดความเสียหายได้ สี่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ส่งผลให้ไวโอเลตสร้างความเสียหายได้ สามร้อยหกสิบ หน่วย ถึงตรงนี้ทันนะครับ
ทันจ้า
และสำหรับการเพิ่มความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆสามารถนำตัวเลขความเสียหายสุดท้าย หรือก็คือ สามร้อยหกสิบ หน่วย บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์รวมเป็นสร้างความเสียหาย สี่ร้อยหกสิบแปด หน่วยได้เลยครับ
โอ้จริงดิ
สรุปการเพิ่มความเสียหายจะถูกคิดหลังสุดได้เลยครับ ไม่ต้องนำไปหักกรอบใดๆทั้งสิ้นครับ
โอ้โอเคเลย
จบไปแล้วนะครับสำหรับตำนานดาบแดง
Fenrirtooth
และสำหรับสรุปเนื้อหาทั้งหมดในคลิป ตอนนี้ผมได้เปิดเพจ Facebook Qzadd Roaming สามารถทักแชทส่วนตัวเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเกมได้เลยนะครับ
Q
และอย่าลืมกดไลค์เพจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ผมตั้งใจทำทุกคลิปจริงๆนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
บ๊ายบายครับ